มา สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ นี่ วันนี้ได้เห็ดถอบมาแล้วครับ เหมาะๆ เลยครับ ไป เดี๋ยวไปผ่าผ่อครับ โอ้ ตังในมันจะมีแก่พ่องนะครับ จุบนี่มันจะเป๋นจุบหลังๆ แล้วเนาะ นี่ได้แก่พ่องนุ่มพ่องครับ ผสมผสานกั๋นไปครับ รอบนี้ ดูครับ มาหั่นเป๋นวงรีละเอียดหน้อยนึ่ง อันนี้ก็จะเป๋นใบแผ่นดินเย็นนะครับ เป๋นว่านแผ่นดินเย็นนะครับ ใผอยากฮู้ก็ลองไปเสิร์ชดูในอินเทอร์เน็ตครับ เป๋นสมุนไพร เป๋นยาเย็นเนาะ วันนี้เฮาจะมาคั่วใส่เห็ดถอบนะครับ ดูครับ วันนี้คั่วใส่น้ำพริกลาบสูตรนี้ นี่ซอยใบแผ่นดินเย็นก่อนครับ หื้อละเอียดเป๋นฝอย อันนี้ก็ใบมะกรูดครับ ซอยหื้อเป๋นฝอยครับ เตรียมไว้ เตรียมไว้เป๋นอย่างเป๋นอย่างครับท่านผู้ชม นี่ อันนี้ก็จะเป๋นพริกจี้ฟ้าแดงนะครับ นี่ เตรียมไว้นะครับ อันนี้เพิ่มสีสัน แล้วก็ความเผ็ดมันนะครับ นี่ได้หมูมาครับ เป๋นหมูสามจั้น หมูสันคอ หมูหยังก็ได้ครับ บ่มีสามจั้นสันคอก็เอาหมูสับใส่ก็ได้ครับ นี่ อันนี้ผมจะใส่หมูชิ้นครับวันนี้ ส่วนนี้ก็จะเป๋นน้ำพริกลาบนะครับ นี่ เดี๋ยวผมจะคั่วใส่เห็ดถอบนะครับ ดูครับ น้ำพริกลาบสำเร็จรูปครับ ก่อนอื่นก็เอาน้ำมันหมูนะครับ ลงไปเหียหน้อยครับ ซั่วน้ำมัน ซั่วหอมเจียวหื้อมันหอมๆ สักหน้อยนึ่งครับ ตามด้วยน้ำพริกลาบครับ น้ำพริกลาบสำเร็จของเฮาครับ คั่วไฟบ่ต้องแฮงล้ำนะครับ หื้อมันหอมๆ ครับ เดี๋ยวน้ำพริกมันจะไหม้ นี่ก็จะเอาหมูลงไปคั่วกับน้ำพริกลาบครับ คลุกเคล้าให้เข้ากั๋นนะครับ โอ้โถ น้ำพริกลาบนี่แล้วแต่เด้อครับ ใผชอบเผ็ดก็ใส่เผ็ดนะครับ ใผบ่ชอบเผ็ดก็ใส่น้อยๆ ครับ เพิ่มความหอม นี่ก็สาดเห็ดถอบลงไปครับท่านผู้ชม เห็ดถอบรอบนี้มันแก่นะครับ นี่ นี่ก็คลุกเคล้าให้เข้ากั๋นก่อนนะครับ นี่ ถ้าน้ำแห้งก็เติมน้ำลงไปหื้อสักหน้อยนึ่งนะครับ นี่ เพิ่มหื้อมันสุกได้เร็วขึ้นก็ปิดฝาหม้อไว้นะครับ นี่ทุกสิ่งทุกอย่างเรียบร้อยนะครับ เห็ดถอบเริ่มเปื่อยเริ่มสุกแล้ว กำนี้เฮามาปรุงรสกั๋นเลย นี่ก็จะใส่น้ำมันหอยลงไปนะครับ อันนี้ก็ซีอิ๊วขาวนะครับ ใส่ลงไป แล้วก็เอาน้ำป๋าครับ หดขอบกระทะหื้อสักหน้อยครับ เพิ่มความหอมครับ มันจะได้หอม อันนี้ก็จะเป๋นผงปรุงรสครับ ใส่ลงไปนะครับ เอาใผชอบเผ็ดชอบเค็มจะใดก็ตามเข้าไปครับ นี่ใบแผ่นดินเย็นครับ ตี้เฮาหั่นฝอยเรียบร้อยครับ ใส่ลงไปครับ คลุกเคล้าหื้อเข้ากั๋นครับ อ้าว ว่านแผ่นดินเย็นนี่ มันจะเข้ากั๋นดีขนาดนะครับ นี่ ตามด้วยพริกจี้ฟ้าแดงกับใบมะกรูดหั่นฝอยครับ เพิ่มความหอมและสีสันนะครับ โอ้โห ดูครับ หน้าต๋ามัน เฮ้ย น่ากิ๋นขนาดนะครับ นี่ เห็ดถอบมันจะดำหน่อยนะครับ มันเป๋นเห็ดถอบแก่นะครับ อ่ะ ตักขึ้นมาครับ โอ้โห หอมโซ่ครับท่านผู้ชม หอมน้ำพริกลาบ หอมสมุนไพรครับ ใบมะกรูดนี่ครับ เรียบร้อยท่านผู้ชมครับ วันนี้ใผมีเห็ดถอบก็ลองไปเยียะไปทำกั๋นผ่อเด้อครับ น้ำพริกลาบครับ สูตรนี้ครับ